สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องบุญครองแม่ไพลินน้องขวัญนะคะ มาใส่บาตรวันเกิดของน้องบุญครองนะคะครบเก้าปีปีนี้นะคะนี่ น้องบุญครองแม่ไพลินน้องขวัญนะคะน้องขวัญก็มาแสดงความยินดีสุขสันต์วันเกิดกับน้องด้วยนะคะ น้องขวัญมางานวัน มาใส่บาตรพร้อมกับน้องบุญครองนะคะวันนี้น้องมาใส่บาตรกับน้องบุญครองจ้า อืมมัวแต่ว่าก็คือน้องน้องมีนแล้วอะไรแล้ว ด้วยละ
โอ้ยโอ้ย
นี่นะคะน้องไพลินมาเลยค่ะมาเลยนะคะมาเลย มานะคะวันนี้จะพา น้องบุญครองแม่ไพลินนะคะมาใส่บาตรวัดป่าเจียงนะคะแม่ไพลินนำหน้ามาแล้วนะคะแม่แม่ขา นำหน้ามาแล้วนะคะนี่
นี่นะคะน้องกำลังเดินไปใส่บาตรแล้วนะ
มาดูแม่ไพลินนะคะเดินเร็วจังเลยนะคะแม่ไพลินนะคะ
เดินถือตะกร้ามาแล้วนะคะ
ไปเลยลูกไปเลยไปเลยเลยไปเลย
ที่ขาวนะคะ
นะคะจับหางกันมาเลยนะคะ
ถือตะกร้าไม่เป็น
อันจับหางจับหาง
ไม่เป็นนะคะแม่ก็เลยอาสาถือให้ลูกนะคะน่ารักไหมคะนี่นะคะ
ไปแล้วนะคะนี่น้องขวัญเรา ดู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 เจ้า เจ้าของวันเกิดสิคะ อยู่ข้างหลังนะคะเจ้าของวันเกิดนะคะนี่ ไปแล้วนะคะ ไปใส่บาตรนะคะวันนี้วันเกิดของน้องบุญครองจ้า โอ้ เจ้าของวันเกิดเออเปิดด้วย
เจ้าของวันเกิด
<laughs> นี่มาดู ดูแม่ขวัญกันนะคะมาดูแม่แม่แม่ไพลินกับน้องขวัญนะคะ น้องขวัญนี่ลูก น้องขวัญไม่กลัวนะคะ จะสูงแล้วนะคะจะสูงแล้วนะคะโอ้ เหนื่อยนะคะ พลอยคารวะเลยพลอยอย่าตอดนะเพอเดี๋ยวสิน สวัสดีวะ น้องขวัญนะคะทักทายนะคะ ดูนะคะเริ่ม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 แก่นแล้วนะคะเริ่มจะดี รู้จักกันขึ้นมากมากขึ้นแล้วนะคะแม่แม่ขา อยู่ต้นหน่อยบุญครอง
ไปอม ถ้าเตรียมจงตัวไป ไปอม
เอาในจัดวันพระองค์เถอะวันนี้ นะคะมาเรียงแถวกันแล้วนะคะ นี่พามาใส่บาตรนะคะ นี่ พาไอตะโกแซงไปกลำไว้
กันจู้อันมองจู้ยูจังอันตะโก้ เห็นดาราที่หรือบนปิดเอกมาคืน
บุญครองก็มาอยู่เฉยนะคะ นี่น้องไพลิน แม่ไพลินกับน้องขวัญนะคะ วันนี้ได้มาใส่บาตรที่วัดป่าเจียงนะคะ น้องขวัญก็สุขสันต์วันเกิดให้น้องชายนะคะขอให้ น้องบุญครองอย่าดื้ออย่าซนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะคะ นี่นะคะ มาใส่บาตรวัดป่าเจียงของเรานะคะ นี่รอพระอาจารย์ลงมานะคะนี่ใส่บาตรนะคะ องคลองไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็พอดี วันเกิดก็ตรงกับวันพระของ เป็นวันแปดค่ำ ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดนะคะ ตรงกับวันพระนะคะวันนี้วันเกิดของน้องบุญคลองนะคะแม่แม่ขา ดูดูพี่กับน้องชายทักทายกันอีกแล้วนะคะ ทักทายกันนะคะ นานๆได้มาเจอกันทีนะคะ หลายปีมาแล้วนะคะที่ไม่ได้เจอกันนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้คลองจะนิ่งไปหน่อยนะคะ สงสัยวันนี้เป็นวันเกิดของเขานะคะ เก้าปีนะคะวันเกิดของน้องบุญครองเก้าปีนะคะ พี่ขวัญก็สิบปีสิบปีกับแปดเดือนนะคะ คนละแม่นะคะนี่นี่แม่ของไพ แม่ของบุญครองชื่อไพลินนะคะ สิบปีแปดเดือน
พี่สาวก็สิบปีแปดเดือนนะคะ
จิมุนมอมจุกยิงมันนี่ อันไอ้ฮะทูจูเลยทู คุณเต้นะ ทู มันมาปิดมันเลย อำใจมันจะปิดเพลงมังนึกไม่ถ่ายคลิป โอ้ อำใจปิดเยอะเลย จีบันขี้บ่ <laughs> ช้างตอนนี้ช้างก็ยืนรอพระอาจารย์อยู่นะคะ ทำบุญใส่บาตรนะคะวันนี้ น้องขวัญไม่มีอะไรกินเลยลูก เปลี่ยนเลยมอบอนอกความมอบอนอกกิน น้องอย่าหาของกินนะคะ นี่อยู่คนละข้างก็ได้หรืออยู่คนละข้างก็ได้ เจ้าของวันเกิด จ้าจ้าเลยคลองจ้าเลยจ้าเลยจ้าเลย จ้าเร็วเฮ้ยคลองน่ารักมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ยน้องบุญคลองน่ารักมากเลยนะคะ
วันอนามิถนอม
ไอ้ก็ได้จะกวาดอาชัด
วันอนา
เออ สบายซองเนาะ
ไพลินดึงใส่สบายซอง
น้ำมวยซองอะไรกวาดซองน้ำมวยซองกระบืน อันไหนกวาดอันไหนกวาดน้ำมวยซองเสื้อกระบืน
เดี๋ยวหน้าเสียดิ้งกอบเนาะหน้าเสียดิ้งกอบ เออหน้าเสียดิ้ง
เอ้ไพลินนะไออีกขวัญ
เอ้หน้าเสียดิ้งก็ก็กันเนาะ หน้าเสียดิ้งหน้าเสียดิ้ง
อีกขวัญอีกขวัญนึง เดี๋ยวให้น้องขวัญบุญคลองใส่นี่
ไหนก็คุยกอบเอกกับบุญ
กันไหมกันไหมหนึ่งไอ้ขวัญบอกอยู่เลย
เลือกได้ดิ้งเลย
บอกอยู่
เฮ้ยที่อยู่เลย
จ้าแล้วจ้าแล้ว
ยัง
ก็ยิงสินะตะโก้สิน เอจูก็ยิงสิน ไอ้ก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยับอยู่เทิน ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ